สวัสดีค่ะ และสารคดีนวัตกรรมไทยโดยสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติหรือว่า วช ก็กลับมาพบกับคุณผู้ชมเช่นเคยนะคะ วันนี้มิ้นอยู่ที่หน้าสถาบันนวัตกรรม ที โอ ที ค่ะแหมฟังจากชื่อแล้วนะคะ ที่นี่ก็จะต้องมีนวัตกรรมใหม่ๆนะคะมาให้เราได้ติดตามชมกันอย่างแน่นอนค่ะ
มีอะไรช่วยไหมครับ
อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ คือทางสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติหรือว่าวชเนี่ยให้มิ้นเป็นตัวแทนพาคุณผู้ชมมาชมนวัตกรรมใหม่ๆ
ครับ ครับ ครับ
ไม่ทราบว่าที่นี่มีนวัตกรรมใหม่ๆอะไรอะคะ
อ่า สำหรับสถาบันนวัตกรรม ที โอ ที ของเราแห่งนี้นะครับก็จะมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเป็นบริการเพื่อสังคมก็คือโทรศัพท์สาธารณะสำหรับผู้พิการทางสายตาเป็นโทรศัพท์เพื่อ
ค่ะ อือฮึ อืม
เพื่อให้ผู้ผู้พิการทางสายตาเนี่ยสามารถใช้งานโทรศัพท์นี้นะครับได้อย่างง่ายและสะดวกนะครับโดยทั่วไปแล้วเนี่ยโทรศัพท์สาธารณะธรรมดาทั่วไปเนี่ยจะไม่มีอันแรกคือตัวอักษรเบรล
อือฮึ ค่ะ อ๋อ
ที่อยู่บนที่ตัวหูฟังนะครับปลั๊กหูฟังแห่งนี้นะครับตัวนี้เป็นอักษรเบรลเป็นอักษรนูนนะครับนะ
ค่ะ ที่แปลว่า
ที่แปลว่าโทรศัพท์สำหรับผู้พิการทางสายตา
อ๋อ
จากนั้นนะครับตัวที่สองคือว่าในตัวนี้ก็จะมีตัวเกี่ยวกับตัวอุปกรณ์เก็บเก็บสคริปต์เสียงนะครับหรือ
ค่ะ
instruction ซึ่งบอกวิธีการใช้งานสำหรับผู้ใช้งานนั่นเอง
รวมๆแล้วก็คือใช้งานเหมือนโทรศัพท์ทั่วไปปกติเลยแต่ว่าจะมีความพิเศษตรงที่มีอักษรเบรลแล้วก็มีเสียงให้ผู้พิการทางสายตาได้ยินใช่ไหมคะ
ถูกต้อง มีเสียง อ่าครับเสียงบอกวิธีการใช้งาน
อ่าฮะ อือฮึ
ว่าตอนนี้เขากำลังทำขั้นตอนอะไรอยู่แล้วก็แล้วก็ตัวเลขที่แสดงหน้าจอแสดงผลก็จะปรากฏตามตัวหนังสือที่ปรากฏมานั่นคือแปลงจากตัว
ขึ้น
screen reader นะครับเป็นเสียงอีกทีหนึ่งในมีกลุ่มคนอยู่ประเภทหนึ่งในทั่วประเทศไทยคือผู้พิการสายตาเนี่ย การใช้งานโทรศัพท์อาจจะยากขึ้นนะครับ
อ่าฮะ
งั้นเราก็เลยคิดค้นนวัตกรรมก็คือว่าทำอย่างไรให้การใช้โทรศัพท์สาธารณะเนี่ยมีความง่ายขึ้นน้องมิ้นครับรู้ไหมครับว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ครับหรือนวัตกรรมนะครับสิ่งนี้นะครับได้ ได้รับรางวัลครับจากนะครับเวทีโลกก็คือกรุงเจนีวาสมาพันธ์สวิสนะครับซึ่ง
อ๋อ ค่ะ
เราได้รับรางวัลเหรียญเงินนะครับเรื่องการส่งเข้าประกวดในสิ่งประดิษฐ์สำหรับผู้พิการนะครับกลุ่มกลุ่มหนักของคนพิการนั่นเองนะครับ
อือฮึ ค่ะ นวัตกรรมต่างๆที่มินพาคุณผู้ชมมาติดตามในแต่ละสัปดาห์ก็ล้วนแล้วแต่มีประโยชน์ในการพัฒนาประเทศด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นด้านสิ่งแวดล้อมสังคมอุตสาหกรรมและก็ยังมีอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะที่มินจะพาคุณผู้ชมไปติดตามแต่วันนี้เสียดายมากๆเลยล่ะค่ะเวลาหมดแล้วมินและสารคดีนวัตกรรมไทยลาไปก่อนสวัสดีค่ะ คำถามที่ร่วมสนุกรายการในวันนี้ถามว่านวัตกรรมที่มินพาคุณผู้ชมไปชมวันนี้เป็นนวัตกรรมสำหรับผู้พิการด้านใด หนึ่ง ผู้พิการทางการได้ยิน สอง ผู้พิการทางสายตาทราบแล้วเขียนคำตอบมาตามที่อยู่ข้างล่างนี้ผู้ที่ตอบคำถามถูกต้องห้าท่านจะได้รับของที่ระลึกจากทางรายการค่ะ
สนับสนุนโดยสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ